มามามาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ บาดนี้ โอ้ย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ เบิ่งพุ่น
อีนางเห็นแล้ว
อีนางเห็นแล้วปีนี้ <laughs> คู่เทื่ออยู่แต่ในอันหม้อจังเห็น
อีนางบ่เห็นเห็ด
พี่น้องมาเห็นเห็ดแต่พี่น้อง พุ่น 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 ตาย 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 พุ่น มาเก็บซอยกันบาดนี้ เออ มา
บ่เคยเห็นมันโพดเก็บเห็ด
ตาย พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น พุ่น มา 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 บาดนี้เห็นแล้ว พ้อแล้ว เดี๋ยวไปเอาในหมู่พุ่นอีก ตายละ ลายหูลายตาเด้อ อย่าปากดัง เฮ้ย บ่แม่นคุ คุ เจ้าเอาคุตั้งทับมัน เอา จิ้มเอา เก็บเห็ดปวก เก็บเห็ดปวก อย่าปากดัง
มันกินดอกมันโดน
อึบ ปาดขา
สุดอันแม่นี่จ้ามาให้ ข่อยลงไปข่อยก็ได้กะต่าหนึ่งได้
บ่
อันแย่แหน่ ก็มันแหมันเฒ่า มันสูนแฮงบ่ได้
หาผักติ๋วไปนำเด้อ เป็นไว้มื้ออื่นเฮาจึงแกง
มันสูนบ่ได้หั้นนะ มาฮอดข่อยก็ล้างไฟขึ้น ข่อยเทลงน้ำโลด ว่าซั่นบ่ได้กินมุน มันเฒ่าจนมันเปื่อยนะ
เฮาบ่มาจักเทื่อ เพราะว่ามันฝนตก เฮาก็บ่ได้ลงมาเบิ่ง
โอ้ย บ่ได้กินดอก ดึงเอาโลด
ข่อยดึงบ่ได้ มันขาด ข่อยบ่เซียนปานนั้น
มันแม่น มันบ่ได้ดึงฮอดลุ่มดอก เฮาบ่ได้ เฮาตัดเอา เพราะว่าเฮาบ่ได้ขูดขาฮอดลุ่มคือเห็ดปวกอะนะ
เอ้ย พุ่นน่ะ บ่ได้เห็นในหม้อเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้ของแท้ ของแท้
โอเค มาเด้อ ทีละดอก มาเด้อ น้อยๆ คันแม่น
อีกหลายหมู่เด้อนี่
คันบ่บานจะว่าจะสิเห็นสิ
เออ นี่พี่
สิก็เบิ่งที่ขนาดมันบานนี่ซั่น
ตาย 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 อย่าปากดัง
มาเก็บกับอีขวัญกันเนี่ย
นี่พี่น้อง แต่พอเขาเจ้ามันไปเห็ด หาเห็ดเนาะ มันก็เก็บม่วน โอ้ ก็เก็บแต่อยู่ในหม้อแล้วบัดนี้ บานเบิด มันเอา มันแดดมันหันละ
มันเอาสอง
นี่
ฝนก็มาตก
ฝนมาตก มื้อวานก็มาตก มื้ออื่นนี่มุ่นออยอได้นี่
เออ
คันเฮาบ่พ้อเด้
อื่นก็เฒ่า
เปื่อยเบิด ปีหน้าก็มาเอาอยู่นี่อีก
มันแล้วมันเกิดไปเรื่อยๆ
บ่ มันบ่เกิดหม่องเก่าบ่
บ่
อยู่มันนิสัยบ่ดีติสันเห็ด
มันคือเห็ดปวกปีได้
เอา อันนี้เห็ดปวกหยัง
เห็ดปวกข้าวดอ
โอ้ย
มันเกิดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ ก็ยังว่าปีนั้นมันเกิดหลายๆ เห็นอยู่บ่ห้องน้ำข่อยนะ คอกถ่านมันผัดแห้งเนาะ ไปเกิดอยู่ใต้คอกถ่านข่อย ข่อยก็บ่เห็น
เอ้า เจ้าคือดึงมันคือบ่ขาด คันข่อยดึงแนวนั้นข่อยได้ตั้งแต่อัน คันจ่องมันได้ ข่อยบ่ได้ขาได้แขน
มันสิขาดอีหยังเห็ดอันนี้มันบ่ได้ดึงดึกปาน
บ่
ดอกบานนะ ดอก
ปาด ปัด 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 โอ้ย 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 โอ้ย
มันตอนนั้นมันเปื่อยแห้งก็แห้งเด็ดเอาแต่ม้วนนี่แหละ
เอ้า ถือคุ ตาย มีดได้สิจิ้มมือกัน เปล่าแต่นำเห็ด ใส่แล้วไปตั้งพุ้นอีกเนาะ ใส่ละว่าอยู่ใต้แคเป็นบานๆ
ไม่แค
<laughs> ละว่ากุดเก่า ละว่ากุดเก่าปู่น้อย ละว่า นี่เด้ เฮ้ย
นี่ละแคนี่
พี่ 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 เหยียบซะล่ะ พี่ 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 นี่ พี่น้อง พุ้น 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 ป๊าด ตัวเหยียบเด้อหนิงเด้อ มึงอย่าเหยียบเด้อพุ้น โอ้ พุ้นดิ พี่ดิ
โอ้ ตัวนี้เปื่อยแห้งเนาะ
บานๆ แห้ง มาอีกพี่น้อง มา มา มาเก็บบัดนี้ ป๊าด ของแท้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย วางได้อยู่บ่นี่ วางพื้นบ่ได้เด้อ เพิ่นว่ามันสิบ่เกิดอีก ลายตาได้เนาะเจ้า ว้าย
มันจะสิคูละตัว
บานคักบานแน่เนาะ
วันนี้มันบานแต่
คันเฮาลงมาเมื่อวานมันสิได้อยู่บ่นี่
ได้ บ่ บานแต่เมื่อวานนี่
พุ้น พุ้น ฟังพุ้นก็มี
แล้วแต่ก็เฮ็ดใส่ไปตรงนี้
นี่ก็บ่ว่า เอามาให้คน โอ้ย เหี้ยเลย
ที่มันคูแห้งพุ้นมันจะเฒ่า
เอามาเฮ็ดมา พุ้น พุ้น พุ้น
มันเฒ่าแล้วมัน
พุ้น ตาย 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 เอาวางไว้ เอาวางไว้ พอดีเลยได้นี่ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นก็
โอ้ย มื้ออื่นคันแม่นแม่ใหญ่หญิงลาวมาอีหลีเนาะ ลาวเฮงว่าหาเห็ดมาอันถ่าเด้อลาวว่า
มื้ออื่นมันก็สิเป็นแบบข่อยได้ ที่สูตรบ่ได้แหน่
บ่ได้ มื้อเฮาไปล้าง เฮาก็นึ่งไว้ มื้ออื่นเฮาก็แกงสู่เพิ่นกินนะ ผู้เพิ่นมา คันเพิ่นมา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดอันนั้นให้ ลาวว่าออกพรรษาก็บ่มา โอ้ อันกฐินบ่ บ่นะ ลาวหั่นว่าออกพรรษาสิมาออกให้อยู่วัดนี่อยู่ ลาวว่าจั่งซี้นะ ลาวไลน์มาแล้วก็บ่ทันได้อ่านมันอยู่ จักลาวส่งอีหยังมาให้เบิ่ง คาแต่ยาก ส่งรูปอีหยังแหน่มา ลาวว่าลาวสิมาเฮ็ดนี่ล่ะ
คันไก่บ่เจียมันหมู่
เอ้ย
มันเกิดเบิดแถวนี้
บ่
แต่กินบ่มีไก่
ตาย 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 มาเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อย่าตาลายเด้อ เก็บมือเดียว ก็เห็นแต่เขาเจ้าเก็บ จั่งว่าปู่แสงลาวว่า เห็ดเกิดอยู่ใต้แค เป็นบานๆ อยู่ลาวว่า นี่พี่น้อง เพิ่นเก็บไปให้ละ เก็บไปให้ละสามถุง ใส่บาตรแล้วก็เลยลงมาเก็บ เก็บเห็ดปวกนำกันเด้อจ้าเด้อ บานเบิดพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกนำกันบาดนี้ ครูบาเก็บมาให้มื้อเช้านี่ สามถุงบักใหญ่ เก็บไปล้าง ลายหูลายตาก็ขอโทษด้วยจ้าพี่น้องจ้า สาวหนิงมือเดียวตื่นเต้น ใส่บาตรแล้วพากันลงมาส่องเบิ่ง นี่พี่น้อง เด้ย บานเบิด เพิ่นว่าคันบ่บานก็บ่เห็นเห็ดปวกอันนี้ ต้องบานแล้วล่ะ ต้องบานแล้วว่ะ คันตุ่มๆ มันแนมบ่ค่อยเห็นแล้วว่ะ โอ้ย อยู่บริเวณวัดเด้อนี่จ้ะ เก็บเอาแต่นำมื้อนี้แล้วบ่ได้ไปเก็บนำหม่องอื่นดอก บ่ฮู้จักไป เกิดอยู่บ่ทางพุ้นเพชร เออ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ อึ๊บ โอ้ย เละแล้วตัวนี้บ่ได้ นี่พี่น้องจ้า โอ้ย ฝนตกหลายหน่อไม้ก็บ่เกิดเด้นี่เนาะ
มันเช้าเกิดได้หน่อไม้
บ่ อยู่กอใด โอ้ มันเช้าเกิด
แม่น นี่เห็นอยู่กอนี่อันหนึ่ง อันนี้กอนั่นก็เห็นอันหนึ่ง มันบานแต่มื้อวาน
เออ
มันสิเปื่อย
มันถืกฝนมื้อวานนำเด้
เอาเบิดเอาบ่นำไปตรงตรง
บ่แม่นข่อยเหยียบนำไปจับบุญ
เห็ดอันนี้คันบ่บานบ่เห็นเลย แต่ว่าคนเห็ดแต่ดอกบานเนาะ
ว้า <laughs> เป็นหยังนะ มุ่นแอบแมบเด้พี่น้องเอ๋ย คูบ่
ย่านมุ่นเท่าไรแฮงจะมุ่น
เออ มันก็เหยียบนำติ
ไปบอกมันดอกน้อย
ไปใส่กันอยู่หั่นสองสามถุง
แกงใหญ่
แกงหม้อใหญ่คือมื้อนั่นแหละ ที่แต่ว่ามันดอกน้อยเนาะ รอบนี้เนาะ
ของเขาเนาะ
มันใหญ่คือรอบหั่นเด้ เบิดละ เออ ไปพี่น้อง เอ้า เกือบลืมกระเป๋าข่อย ได้ <laughs> เห็ดละถิ่มกระเป๋า ว้าย ไป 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 ไปล้างเห็ดอีกเบิดมื้อแล้วมันนี่ วะ
ไอ้หนวดตัวเป็นหิน เป็นหิน เป็นหิน มันไปเบิ่งอีก มัน
มาเบิ่งเบิ่ง
มันเหยียบ มันหิน มันโลเละโลเละอยู่ เอาหายับขึ้นมาเถอะ เพราะว่าเห็ดมันยับขึ้นมาอีกอะ มันเกี่ยวกับมันหนี มันยับขึ้นมา
มีคนอยู่อยู่บ่กุดนี่
บ่มี
อ๋อ
ไปพากันมาทำความสะอาดแล้วก็มาตอก
สงสัยว่ะ ฝั่งพุ้นมีบ่ได้นี่เนาะ ฝั่งพุ้นก็สิเกิดได้นี่เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเห็นอยู่นี่แหละเนี่ย
เอ้ย
รอบแรกเพิ่นเกิดอยู่หั้นเปื่อยแล้ว
อ๋อ กุดนี่บ่มีไผอยู่ กุดว่าง ป๊าด ขย้อนเขาเจ้าหาได้บักหลายเนาะ